สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้เราจะเจาะลึกเข้าไปในจิตใจของบุคคลที่ได้ชื่อว่าเป็น ความชั่วร้ายบริสุทธิ์ เขาไม่พูด ไม่แสดงอารมณ์ และไม่เคยมีเหตุผลในการกระทำของตัวเอง เขาคือไมเคิล ไมเยอร์ส ฆาตกรสวมหน้ากากจากภาพยนตร์ชุดฮาโลวีน ที่สร้างความหวาดกลัวให้กับผู้คนมานานหลายทศวรรษ เรื่องราวของไมเคิล ไมเยอร์ส เริ่มต้นขึ้นในเมืองเล็กๆ ที่เงียบสงบอย่างแฮดดอนฟิลด์ รัฐอิลลินอยส์ ในปี 1963 ในคืนวันฮาโลวีน ขณะที่เขามีอายุเพียง 6 ขวบเท่านั้น ขณะที่ทุกคนกำลังสนุกกับการแต่งกายและหลอกขอขนม ไมเคิลได้ก่อเหตุอาชญากรรมที่น่าตกตะลึงเป็นครั้งแรก เขาเดินเข้าไปในบ้าน หยิบมีดทำครัวขึ้นมา และแทงพี่สาววัยรุ่นของตัวเอง คือจูดิธ ไมเยอร์ส เสียชีวิตอย่างเลือดเย็น เหตุการณ์นี้เป็นจุดเริ่มต้นของตำนานความสยองขวัญที่ไม่มีวันจบสิ้น เมื่อตำรวจมาถึง พวกเขาพบเด็กชาย6 ขวบที่ยืนนิ่งอยู่หน้าบ้าน ในชุดตลก หน้ากากที่เขาสวมได้ถูกถอดออกแล้ว และสิ่งที่น่าขนลุกที่สุดคือ ใบหน้าของเขาไร้อารมณ์ โดยสิ้นเชิง ไม่มีร่องรอยของความเสียใจ ความกลัวหรือความเข้าใจใด ๆ ในการกระทำนั้น ไมเคิลถูกส่งตัวไปกักกันที่โรงพยาบาลจิตเวชสมิธโกรฟ ภายใต้การดูแลของนายแพทย์แซมลูมิส ซึ่งเป็นบุคคลเดียวที่เข้าใจความชั่วร้ายที่สถิตอยู่ในตัวเด็กคนนี้ นายแพทย์ลูมิสใช้เวลาหลายปีในการพยายามรักษาและทำความเข้าใจไมเคิล แต่สุดท้ายเขาก็สรุปได้เพียงว่าไมเคิล ไมเยอร์ส คือความชั่วร้ายที่บริสุทธิ์ เป็นพลังที่ถูกขับเคลื่อนด้วยความมืดมิดที่ไม่มีเหตุผล และไม่สามารถเยียวยาได้ เวลาผ่านไป 15 ปี จนกระทั่งถึงปี 1978 ไมเคิลในวัย 21 ปี ก็หลบหนีออกจากโรงพยาบาลในคืนก่อนวันฮาโลวีน นายแพทย์ลูมิสรู้ดีว่าไมเคิลกำลังมุ่งหน้ากลับไปที่เดียวที่เขารู้จัก นั่นคือบ้านเกิดของเขาในเมืองแฮดดอนฟิลด์ คืนวันฮาโลวีนปี 1978 จึงเป็นคืนที่กลายเป็นจุดเริ่มต้นของมหากาพย์ความสยองขวัญ ไมเคิลกลับไปที่แฮดดอนฟิลด์สวมหน้ากากสีขาวซีดไร้อารมณ์ที่เป็นเอกลักษณ์ของเขา และเริ่มออกตามล่าเหยื่ออย่างเงียบเชียบ โดยเฉพาะกลุ่มวัยรุ่นที่ไม่ทันระวังตัว เหยื่อหลักของเขาในคืนนั้นคือ ลอรี่ สตรอต นักเรียน high school ผู้บริสุทธิ์และเพื่อนๆของเธอ ไมเคิลสะกดรอยตามลอรี่อย่างช้าๆ ด้วยความมุ่งมั่นที่น่ากลัว ราวกับถูกกำหนดไว้แล้วว่า เขาต้องตามล่าให้เธอให้ได้ เขาแทรกซึมเข้าไปในบ้านของเพื่อนลอรี่อย่างเงียบๆ และจัดการเหยื่อแต่ละคนด้วยความโหดเหี้ยม โดยไม่มีการพูดจาหรืออิดออด การสังหารของเขานั้นเรียบง่ายทรงพลัง และมีแต่เพียงเสียงหายใจของเขา เท่านั้นที่ดังอยู่ในความเงียบ เมื่อลอรี่ สตรอตพบกับเพื่อนๆของเธอที่ถูกสังหารอย่างสยดสยอง เธอก็เข้าสู่การต่อสู้เพื่อเอาชีวิตรอด เธอใช้ไหวพริบและความกล้าหาญในการป้องกันตัวเองจากพลังอันเหลือเชื่อของไมเคิล แต่ไมเคิลเหมือนเครื่องจักรสังหารที่ไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย เขาล้มลงแล้วลุกขึ้นมาใหม่ ราวกับไม่มีอะไรสามารถหยุดยั้งเขาได้ การต่อสู้ดำเนินไปอย่างดุเดือดจนกระทั่งนายแพทย์ลูมิสตามมาถึง และยิงไมเคิลด้วยปืนถึง 6 นัดทำให้ร่างของเขาร่วงลงจากระเบียงชั้นสอง แต่สิ่งที่น่าขนลุกที่สุดคือ เมื่อนายแพทย์ลูมิสเดินไปดูร่างของไมเคิลที่พื้น ร่างนั้นก็หายไปแล้ว ทิ้งไว้เพียงร่องรอยของเลือดบนพื้นหญ้า นั่นเป็นการยืนยันสิ่งที่นายแพทย์ลูมิสรู้มาตลอด ไมเคิล ไมเยอร์สไม่ใช่แค่ผู้ชาย แต่เขาคือพลังงานความชั่วร้ายที่อยู่เหนือความตาย เขาคือเงาที่เดินได้แห่งวันฮาโลวีน ที่จะกลับมาทุกครั้งที่ใบไม้เปลี่ยนสี และอากาศเริ่มเย็นลง ตำนานของไมเคิล ไมเยอร์สจึงเป็นเรื่องราวของความน่ากลัวที่ไม่ต้องการเหตุผล มันคือความชั่วร้ายที่แท้จริงที่เกิดขึ้นในคืนที่ควรจะเต็มไปด้วยความสนุกสนาน มันคือการตอกย้ำว่า บางครั้งปีศาจก็ไม่ใช่สิ่งที่มาจากนรก แต่เป็นสิ่งที่สถิตอยู่ในจิตใจมนุษย์ตั้งแต่ยังเป็นเด็ก และจะกลับมาเยี่ยมเราทุกๆ คืนวันฮาโลวีนเสมอ สำหรับวันนี้เราต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ